หลักการออกแบบ Cover Design ปกหนังสือ คือส่วนที่ห่อหุ้มส่วนเนื้อหาของหนังสือ ประกอบด้วย ปกหน้าและปกหลัง ติดต่อกันโดยมีสันปกช่วยยึด อาจเป็นกระดาษปกอ่อนหรือกระดาษปกแข็งหุ้มผ้าแล็กซีน หรืออาจจะเป็นปกหนังสืออย่างดีก็ได้ ความสำคัญของปกหนังสือ ใช้รักษารูปทรงให้คงทนไม่ฉีกขาดง่าย แสดงให้รู้ว่าเป็นหนังสืออะไรประเภทไหน ประโยชน์ของปกหนังสือ ส่งเสริมการขาย ซึ่งปกหนังสือจะทำหน้าที่เป็นผู้แนะนำสินค้า ให้ผู้อ่านรู้ว่า เป็นหนังสืออะไร เนื้อหาน่าสนใจอย่างไร เนื้อหาเรื่องคร่าวๆเกี่ยวกับอะไร สร้างความโดดเด่นดึงดูดใจ สะดุดตา น่าหยิบมาอ่าน ช่วยรักษารูปทรงของหนังสือให้มีความแข็งแรงคงทน ขนาดของสันปกหนังสือส่วนใหญ่จะใช้กระดาษปอนด์ขนาด 80 แกรม การคำนวณจะเอาความหนาของสันปกไปคูณกับจำนวนหน้า องค์ประกอบของหนังสือ 1. ชื่อหลัก เป็นส่วนสำคัญที่สุดของหนังสือ ต้องมีขนาดใหญ่ โดดเด่น วางอยู่ในตำแหน่งที่ชัดเจน 2. ชื่อรอง เป็นส่วนขยายความหมายของชื่อหลักให้กระจ่างชัดขึ้น มักอยู่ใกล้ๆชื่อหลัก 3. ภาพประกอบ เป็นภาพถ่าย ภาพวาดกราฟิก หรืออาจจะรวมกันก็ได้ สิ่งสำคัญคือภาพประกอบจะต้องสวยงาม โดดเด่น ดึงดูดใจ มีความสอดคล้องกับเนื้อหาของหนังสือ 4. คำโปรย เป็นข้อความสรุปเนื้อหาในเล่ม ว่าหนังสือพูดถึงเรื่องอะไรเด่นๆบ้าง มักจะเป็นข้อความสั้นๆ กระชับ อ่านแล้วรู้สึกอยากเปิดไปด้านใน 5. ชื่อนักเขียน เป็นส่วนที่ให้เครดิตกับผู้เขียน มักจะอยู่ด้านบน หรือด้านล่างทางขวาของปกหน้า และจะอยู่ด้านล่างของสันปก ถัดจากชื่อหนังสือ 6. โลโก้สำนักพิมพ์ ตราสำนักพิมพ์มักจะวางอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งของหนังสือ 7. ราคาและบาร์โค้ด มักจะวางอยู่ที่ปกหลัง อาจจะใส่ที่อยู่ของสำนักพิมพ์ด้วยก็ได้